วันนี้เราอยู่กันที่ปากน้ำนะครับการานบานระเบียงปูนะครับไม่ต้องรอช้าแล้วเข้าไปในร้านกันดีกว่าครับ
Let's go เข้าไปถึงก็จับจองที่นั่งกันก่อนเลยบอกได้เลยว่าบรรยากาศภายในร้านนี่โปร่งโล่งสบายสวนหย่อมขนาดย่อมให้เดินเล่นด้วยและเมนูก็มีเลือกสั่งมากมายจะกินอะไรก็สั่งหิวอะไรก็สั่งชอบอะไรก็สั่ง
มี
ครับแล้ววันนี้เราก็มากับพี่ฝนคนสวยครับ ก็มากับพี่เฟียสด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
พร้อมกับพี่ๆคณะคอบจระยองที่น่ารักทุกท่านแล้วก็ใช้เวลาไม่นานอาหารก็มาเสิร์ฟบอกเลยวันนี้จัดเต็มระบบเมนูที่ตั้งมาในวันนี้ก็จะมีแกงส้มปูไข่ยอมมะพร้าวอ่อนขนมจีนปูปลาโมกบินทอดราดน้ำปลาปลากูสลัดลวกจิ้มเนื้อปลาโคตรสดแล้วก็ปลาเต้าเตยหนึ่งซีอิ๊วตัวใหญ่ๆผัดผักกูดปูก้อนข้าวผัดปูจานใหญ่ต้มยำปลากุสลัดน้ำใสไข่เจียวปูก้อนบอกเลยว่าน่ากินทุกเมนูและที่ร้านก็เสิร์ฟมาจานใหญ่และที่สำคัญราคาไม่แพงยังแกงส้มปูไข่หยอดมะพร้าวอ่อนหม้อนี่ก็ห้าร้อยแปดสิบหม้อเบลอเธอแล้วสีสันหน้าตาจัดจ้านปูตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆหยอดมะพร้าวก็อ่อนกรุบกรับกรอบมายังดีตัวน้ำแกงส้มก็เข้มข้นจัดจ้านบอกเลยเมนูนี้ถูกใจพี่ฝนเป็นอย่างมากมีเบิ่นข้าวสองจานมาต่อกันที่เมนูต้มยำปลากุสลาดน้ำใสบอกเลยหม้อนี่สี่ร้อยห้าสิบเสิร์ฟมาหม้อเบลอเธอบอกเลยหม้อนี่ก็ถูกใจพี่เฟียสสดน้ำทีละคองคอมาต่อกันที่เมนูปลาเต้าเตยหนึ่งซีอิ๊วเลยนี่เขาขายตามน้ำหนักนะเขาขายกิโลละเจ็ดร้อยห้าสิบบอกเลยเมนูนี่โคตรอร่อยกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของทางร้านบอกเลยทีเด็ดและที่ร้านก็ยังมีเมนูอื่นอีกมากมายให้เลือกกินเลือกชิมนี่เลยเมนูนี่เลยปลากุสลาดลวกจิ้มบอกเลยเมนูนี้ควรสั่งโคตรดีเขาขายเป็นขีดนะขีดละสองร้อยเลือกได้เลยจะกินกี่ขีดวันนี้จัดมาสามขีดบอกเลยกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดจัดจานจี๊ดจ๊าดโคตรแซ่บบอกเลยว่าโคตรดีการันตีเลยว่าโคตรเด็ดที่นี่เขาคัดสรรวัตถุดิบมาเป็นอย่างดีการันตีเรื่องความสดความใหม่ได้เลยเรื่องรสชาติบอกเลยว่าทำถึงจี๊ดจ๊าดจัดจานหนักแน่นบอกเลยว่าถูกใจและประทับใจบ้างนี่คืออีกหนึ่งร้านอาหารในระยองที่อยากจะให้มาริมลองรับรองเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนที่ร้านก็มีเมนูของหวานให้ล้างปากด้วยนะละช่องวัดเจดบอกเลยทีเด็ดพิกัดร้านจะอยู่เลยวัดปากน้ำมานิดเดียวโค้งวัดละตรงมาเลยร้านจะอยู่ขวามือร้านจะเปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงสี่ทุ่มนะครับที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย
แล้ว มัด แล้ว บอก แล้ว เลย มากินมาชิมกันดูนะครับ บอกได้เลย นี่